สบายดีทุกคนยังจำกันไห้บอประคำแรคนนี้ืุนนี้ปอนเองที่พาทุกคนมาเกาะติดชีวิตอยู่ต่างแดนเพื่อเป็นการผู้เสียเวลาที่พาทุกคนไปฮับสมฮับฟังพร้อ,อมกันเลยเนาะไปเลยณเวลานี้พวกเราอยู่ในประเทศออสเตรเลีย ที่คนลาวเฮาเอินกันว่าประเทศออสเตรเลียนั่นเองเนาะอยู่เบื้องขวามือนี่ก็เป็นบอนจอดรถอยู่ต้นหน้าตลาดน้อยแขมทางอยู่ทางหน้านี่ก็เป็นบอนจอดรถเมีที่เอาเห็นรถเมยียมาครับผลเมื่อกี้นี่แหละยางเข้าไปทางไหนอีกน้อยนึงเนาะส่วนป้ายขาวๆทั้งหน้านี่ เป็น้าร์ุซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยแห่งหนึ่งอยู่แถวอนอกเมืองเนาะซื้อว่าฮาร์ดวูดเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ตลาดใกล้สิบปิดแล้ว,ลวเป็นช่วงคล้ายๆแหลงยฉะนั้นบุค่อยเห็นคนไลายมันไดอ้อยู่บ้านเขาก็เป็นไรซ์ล่ะส่วนใหญ่ที่มีแต่รถใหญ่บ่ค่อย,เ,ยเห็นแบบรถจักรรถทีบ ย่างเข้าไปในอีกน้อยนึงเนาะก็สิถึงครัง้งทางเข้าแล้วล่ะอยู่ตอนนานี่คือทางเข้าฮาร์ดสปูมาร์เก็ตที่เอาเห็นปลายเมื่อกี้นี่แนะีะแต่มื่อน,นี้สิบผพาย่างเข้าไปทางในเดอ้อิพาย่างผ่าหนหรือซื้อส,ส่วนอยู่ทางหน้าก็เป็นบ่อนจ่ายเงินเนาะอันนี้เขาคิดไล่เองจ่ายเองส่วนหลายแล้วฮาร์ดสปูมาร์เก็ตอยู่บ้านเขานี่ สิสนับสนุนเรื่องอบริการด้วยตัวเองเอส่วนบริการที่ทางห้านมีให้ก็มีคือกันตลาดน้อยบ้านเขาน่านี้ถึงสิเป็นตลาดน้อยแต่มีเหมือนทุกอย่างเลยนีนนย่อันนี้ทางหน้านี่เป็นไฟสีขาวๆเป็นเทคนิคตรวจสุขภาพ ส่วนทางหน้าเป็นไฟแวบนี่แม่นห้านขายเลขเนะาะไผมักรวยก็พากันแวะมาซื้ออยู่นี่ตลอดอันนี้ก็อยากรวยนะเพื่อนคือกันแต่ว่าซื้อทุกอาทิตย์แต่บุคคยถึงนราเข้าจากเชื่อกย่างลงไปอีกน้อยนึงอยู่ทางหน้านี่ถ้าย่างลงไปเลยนี่ก็จะเป็นแบบห้านขายเครื่องทั่วไปแบบห้านขายเสื้อผ้าห้านขายเครื่องใช้ในหือน,นั่นแหละเนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ตลาดใกล้สิปิดเดยฉะนั้น คนบกค่อยหลายปันไดปกตินี่คนที่มาซื้อเครื่องของเต็มได้นี่เอาเบื้องขวามือนี้เห็นว่าเป็นหูป,ป่าอย่างนี้เป็นห้านอาหารห้านขายอาหารอ่ทาทะเลส่วนย่างไปทางหน้าตรงๆไปข้างหน้านี่ก็จะเป็นห้านขายซีนเนาะขายซีนจะพวกซีนงวัวซีนเป็ดซีนไก่ซีนหมู ตอนอยูตูกเก้วนี่ก็เป็นอาหารแซ่แขกต่างๆอะไรอริพายย่างไปทั้งน้านีแม่นฮานขายผักฮานขายหมักไม,มเก้เรื่องผักเรื่องหมักไม้นี่อยู่บ้านเขานี่มีมืดได้หนนะอยู่บ้านเฮามีไม่อย่างอยู่บ้านเขากับมีมืดบางสิ่งที่บ้านฮาบุมีบ้านเขากับมี ย่างเข้าไปเบิ่งดูว่ามันสิมียังเด้ย่างเข้าข้างในโอ้มีผู้สาวยืนยิ้ทายอย่นี่ไปเบิง่งอ่าเห็นหบ่กมักไม้วาง,างเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่อยู่ทั้งหน้านี่คือเป็นมักแอปเปิลเนาะกิโลล่าสามดอนบ้านเขาส่วนหลายกันเป็นแบบสิล่ะเครื่องของวางเป็นระเบียบเรียบร้อยมีพักแดน่นี่เห็นหมด ขาบุได้ขายแต่ผักได้ว่าหานขายผักขายหมากไม่นี่มีย่างอื่นนะําอาหารกระปองขมีที่ชาย่างลงไปอีกน้อยนึงสิงเป็นห้านขายซีนเนาะเห็นบ่เห็นซีนแดงแดงวางที่ในตู้เก้ยเียวนี่บ้านเขากซีนแบบซี้ะละว,วางไว้ในตู้เก้วมีเครื่องปรับอุณหภูมิเพียบพ้อยเอามือนี้พอเทา่านีเดอร์มือนาจะค่อยสีมาต่อกันใหม่เนาะ